คนที่จะประสบความสำเร็จต้องเชื่อ ทำไมผมถึงย้ำคำนี้ ถามว่าวันนี้ถ้าคุณยังไม่สำเร็จ เพราะอะไรครับ เพราะคุณยังไม่เคยทำอะไรเลย คุณอาจจะเคยทำบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวคุณเอง แต่มันไม่ใช่สิ่งที่คนสำเร็จเขาแนะนำคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากสำเร็จคุณต้องเชื่อในสิ่งที่คนที่เขาสำเร็จมาแล้วเขาแนะนำคุณ แต่มันน้อยนะครับ ที่คนส่วนใหญ่จะเชื่อในสิ่งที่คนอื่นสอน คนอื่นบอก เพราะทุกคนคิดว่าตัวเองเก่ง ทั้งๆที่ตัวเองล้มเหลวกับชีวิตมาตลอด คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาก็ไม่ต่างกับคุณครับ เขาก็คงล้มเหลวเหมือนคุณล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีก จนกระทั่งเขาตกผลึก เมื่อเขารู้ว่าสิ่งที่มันทำแล้วมันจะนำไปสู่ความสำเร็จเป็นอย่างไร และเขาก็มาถ่ายทอดให้คุณฟัง ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากสำเร็จ สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไร คุณต้องเชื่อแบบเต็มร้อย